โอเคลูกเณรใส่เสื้อเกราะมาหรือเปล่าบางทีใครใส่กระโปรงกระปังอะไรมานี่ต้องระวังนะ ใครไม่มีคู่ ใครนอนไงนอนไงคุณเดือนนอนให้หน่อยนอนให้เขานวดหน่อย คุณเดือนนอนให้เขานวดนะ นี่แหละ อะไรนะคุณจุ๊บคุณจุ๊บขยับขึ้นมาดีกว่าขยับเตียงสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ balance เลย ครบเลยเอา เดี๋ยวเวลาภาพออกมามันจะได้สวยงามนะ นอนหงายเลยขาไม่หักหรอกคุณเดือน ดูแล้วตัวเราคนเดือนผอมๆอย่างเงี้ย โอเคหายใจลึกๆนะโอมพร้อมกันหนึ่งครั้ง Are you ready? เงียบไปหมดเลย Are you ready? เสียงมันเบาจังเลยจุนเป้หาเลยมา ห้องห้องหาว ไปห้องห้องเห่ามาบ้านเห่าเป็นหรือยังเห่า เห่ามา เดี๋ยวเราต้องเรียนภาษาจีน จุนเป้หาเรามาเห่า Are you ready? Yes. โอเคพร้อมหายใจลึกๆโอ้
อันนี้ท่านอนหงายเลยฮะอาจารย์
โอเค ไม่ใช่นอนหงายหัวไหล่ฝ่ามือซ้ายนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาไม่พอ
อ๋อหัวไหล่ฮะ มาที่ ขวามือนะครับกางแขนคนไข้ออกครับ มือข้างซ้ายก็จับประมาณข้อมือของ คนไข้ไว้นะครับมือขวากดบริเวณ กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับมันจะมีร่องๆอยู่ ให้อุ้งมือนวด
เอาเสี่ยวอีจี้นะเอานิ้วก้อยนะนิ้วก้อยนะเนาะ
ช้าๆครับ ได้ไหม ได้ไหม <laughs> เนี่ยกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับ
สัก30 ทีถึงยัง ไม่เกินอ๋อสัก15 ทีเอาใหม่ มันจะได้
เอาใหม่เอาใหม่ครับใหม่
15 ทีเลขดีนะ
หนึ่ง
156
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 12 15
เมื่อกี้ หมุนโยกสลับขาด้วย
สลับขานะครับ ให้คนไข้ก็จับแขนเราด้วยนะครับ เราก็จับตรงหัวไหล่นะครับ โยกครับ โยกไปก็ต้องโยกกลับด้วยนะครับ แขนเขาต้องตรงๆนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ
หมุนไป6รอบแล้วกลับ6รอบ หมุนสัก6รอบกลับ6 รอบย่อเข่าหน่อยหมอย่อเข่าหน่อย
จับเป็นรูปแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ นี่
ย่อเข่าแบบเราไปข้างหลังถ้าเอียงข้างมาย่อ
ข้างไหน คุณยายข้างไหน คุณพี่ข้างไหนครับ
เข่ายืด
เอางงใหญ่แล้ว
ถ้าเกิดทำแล้วรู้สึกว่าเขินทำกลับไปนะครับ
ก็หมุนนะฮะ มือจับไหล่เหมือน โยกน้ำครับ หมุนไปแล้วก็หมุนกลับด้วยนะครับ
ไม่ต้องแรงไม่ต้องรีบมันเป็นท่าคลายเองครับ มันไม่ใช่ ท่าคลายกล้ามเนื้อ
ต่อไปนะครับ shake hand shake hand นะ shake hand ให้คนไข้ไม่ต้องเกร็งข้อศอกนะครับ ไม่ต้องเกร็งข้อศอก เขย่านะครับ มือซ้ายก็อยู่ที่ ใต้ท้องแขนนะครับ ท้องแขนนะครับ เราจะ พอเขาไม่เกร็งปุ๊บเราก็ออกแรงกระตุกขึ้นนิดนึงครับ อันนี้ก็กดลงฝ่ามือนี้ก็ดันขึ้นนะครับ
ใช่ครับได้
ไม่ต้องแรงนะครับ แล้วอีกทีหนึ่งก็ เป็นองศานี้ครับ เมื่อกี้เรากระตุกขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้เรา กระตุกเข้าไปอย่างนี้ฮะ
ไปหงายมือสิหงายมือ ไม่ใช่
หงายมือกระตุกขึ้นไปแล้วครับอาจารย์
จับเนี่ย จับตรงข้อนี้
กระตุกขึ้นไปแล้วครับ แต่กระตุก
อันนั้นไม่เอา
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
ไม่
ตบไปแล้วครับอาจารย์
ตบแล้วโอเคแค่นี้แหละ
ตบไปแล้วครับ อันนี้ก็กดจุดตรงข้อศอกครับอาจารย์
ใช่กดเมื่อกี้กดเช็คเลยอ่ะ
ก็กำลังจะกดครับอาจารย์
เช็คแล้วก็ได้แล้วโอเค
ถ้าโดนจุดตรงนี้มันจะเหมือนแป๊บๆวิ่งๆขึ้นเลยนะ อันนี้รักษาหัวไหล่ก็ได้นะตรงนี้ มันจะวิ่งงอข้อศอกมาแล้วมัน เขี่ยมันจะมีเส้นกึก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 
ไม่ใช่
เออ ต่อมาก็ กระเถิบตัวลงมานะครับ เหมือนท่าที่เรา จัดแขนเมื่อวานนะครับ ที่บูโดนะครับ แขนตึงๆ เขย่าเขย่า กดลง กดขึ้น ไปซ้าย ไปขวา สัก3รอบนะครับ กดลง กดขึ้น ไปซ้าย ไปขวา กดลง กดขึ้น ไปซ้าย ไปขวา หมุนครับ
ก็ไป
หมุน
ข้อมือแล้วที
3 รอบ แล้วกลับ3 รอบ
รักษา เฮ้ยมันต่างกันจับข้อมือสิ
แล้วคราวนี้เราก็เอานิ้ว สอด เข้าไปนะครับ จับมือขวาจับที่ข้อมือ มือซ้ายก็ประสานเขาไว้นะครับ แล้วก็ต้านแรงกัน เราจะดันเข้าไปให้เขาดันออกมานะครับ แล้วคราวนี้เราจะ ไปทางซ้าย ไปทางซ้ายก็ให้เขางัดมาทางขวานะครับ งัดเข้าหาตัวเอง อันนี้เราจะงัดเข้าให้เขาดันมือออกไปนะครับ ในทิศทางตรงข้าม เสร็จแล้วเราก็จะกดมือเขาลง ให้เขางัดมือขึ้น งัดขึ้นครับ งัดขึ้น สู้กัน สู้กัน ครับ ทำสัก3รอบนะครับ ต้านครับ ดันเข้าครับ ดันออกครับ แล้วก็งัดขึ้นครับ
มือซ้ายสวมนะ
ดันขึ้น ดันเข้า ดันออกครับ
มือซ้ายสวม
โอเค แล้วก็พับแขนคนไข้ขึ้น
มือซ้ายสวมดิไม่งั้นมัน
กระตุก กระตุกก่อนนะครับ
มือซ้ายสวมนะ
ฟ้าแลบเนี่ย
เบาๆอย่าเอาแรง
พยายามเอาต่ำๆหน่อยนะครับ ต่ำๆหน่อย เขย่า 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 พอเขาไม่เกร็งปุ๊บเราก็กระตุก
ย่อดิย่อดิขาย่อ เอียงหน่อยออกมาหน่อยเอียง
เหมือนไฟช็อตไหมครับ เสร็จแล้วก็
สี่กดเลย
ตุกเบาๆเดี๋ยวเขาไม่เชิง
หนึ่ง
เนี่ย กำขึ้นมาอย่างเงี้ยกระตุกขึ้น
กด
แล้วก็พับ
คนมีปัญหามันจะเจ็บเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วก็กดข้อศอกขึ้นนิดนึง
สี่ทิศอยู่แล้วมือมัน ขึ้นลงสี่ทิศนะ
แล้วก็ทุบตรงข้อต่อตรงนี้ครับ เนี่ยทุบตรงจากใต้ตะแคง
แขนเนี่ย
อย่างนี้ อย่างนี้
ลงไปอีกครับลงไปอีกครับลงไปอีกมันอยู่ตรงนี้
อ้าวอันนี้น่าจะทำก่อนแล้วค่อยอันนี้ สองรอบ
นั่นมันจักรแล้นี่มันจุดประสาท
สองรอบ
อาจารย์ทำแขนให้เสร็จก่อนแล้วค่อยลงขาเนี่ย
แขนให้เสร็จแล้วก็ลงขา
นั่นแหละ
แล้วเราก็ย้ายมาทำอีกฝั่งนึงครับ
นั่นแหละแก้ใหม่สิแก้อะไรอ่ะ
ลืมเมื่อกี้ลืมใช่ไหมเมื่อกี้ถีบลืมไหม
อ๋อถีบ
ถีบหน่อยถีบหน่อยลืม หมอลืมหมอลืม ผ่าตัดแล้วกรรไกรอยู่ในท้องอยู่ตอนนี้เอาออกไหม
ทีมไม่ค่อยได้ใช้อาจารย์ <laughs> ลืม
พวกเราช่วยพี่เลี้ยงหน่อยพี่เลี้ยงก็ขี้ลืมกันนะ แต่มาก็รู้สึกว่ามันขาดหนึ่งท่า
ไม่เป็นไร <laughs> เอา อาจารย์
ก็นี่แหละก็ จับแล้วก็ดึงบิดออกอ่ะ เพราะว่าท่าเนี่ยมันไม่ได้สอนบ่อย
เอาเลยพี่
นะครับ
แต่ พี่เลี้ยงก็ลืม
อย่างนี้ครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
นี่นะครับเอาสันนี่นะครับสันเท้าตะแคง
สันเท้าเข้าไปนะครับ
เบี่ยงถ้าเกิดคุณเบี่ยงแล้วมันจะลงพอดีกับซอกใต้จักรแล้เนี่ยครับ
เอียงนิดหน่อย
พอยกมาเบี่ยงหน่อยครับเพราะถ้าเกิดตรงนี่จะไปเข้าหน้าพอดีเพราะฉะนั้นเบี่ยงจะเป็นพอดีเลย แล้วก็ดึงนะครับสองมือจับให้เหนือ
เอาหัวคอหน้าหน้า
สันเท้าก็ใช่สันเท้า
ขอบข้างที่เขาว่าขอบข้างเนี่ยแล้วก็ดึงนะครับนี่ให้ขาตึงแล้วก็ดึงเนี่ย
นี่
จับต้นแขนหน่อย
จับข้าง
จับ
เออ
รอหน่อย
ถูกแล้วใช้เอียงเอียงเข้าไปนะ
ตรงๆแล้วหมุนออกไป
จับเหนือข้อมือแล้วก็ช่วยจับตรงเหนือต้นแขนนี้
เดี๋ยวข้อศอก
สันเท้าใช่ไหม
นะครับ
ข้อศอกข้อศอก
สันเท้า
ประมาณข้อศอกนะครับ
ไม่
นี่แหละครับจะรักษาพวกที่ไหล่หลุดไหล่อะไรอ่ะ ที่มีปัญหาไหล่ให้ตึงนะครับ
อ่ะทำท่าค้างไว้ให้ดูหน่อยครับทำท่าค้างไว้ให้ดูหน่อย จับนี่จับนี่ ไปจับนี่เดี๋ยวหลุด
ไหล่หลุดไหล่บิด
อาจารย์จับถูกไหมครับ อาจารย์ครับ
ใช่ใช่แล้วหมุนออกหมุนออก
หมุนออก ดึงให้สุดก่อนครับยืดให้สุดแล้วก็หมุนบิดออก ดึงให้สุดแล้วก็บิดออก
นั่นแหละ ถูกแล้วโรงเรียนเยี่ยม
จับตรงนี้
ใช่เอาเข้าสามรอบ
ดึงให้สุดก่อนแล้วก็บิด
ไม่ได้จะนอนมันเสียงล่างอยู่
ถ้าเกิดคุณเอาฝ่าเท้าไปมันจะใหญ่กว่าซอก
กับลุงนั่น ลงนวด
ไหล่ร่องใต้จักรแลนี้เพราะฉะนั้นคุณต้องเบี่ยง
คุณลุงบนเนี้ย
มันจะพอดี
ดึงให้สุดครับแล้วก็บิด
แต่มันแก้พวกไหล่หลุดได้ดีนะครับเวลาเจ็บไหล่เนี่ย
ดึงให้สุดก่อนครับ
ได้
ดึงมาอาจารย์ไม่ใช่ไปดึงอย่างนี้
นั่นแหละดึงเลย นั่นแหละครับเนี่ยเป็นเท้า
โอเคสลับข้าง ไม่เป็นไรหมอดีไม่เป็นไรหรอกมันไกลอยู่ในท้องหรอก
ถีบก่อนเลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่นวดสินวดสิ
อ๋อนวด ถีบให้ก่อน
ต้องเอียงให้สุด
ก็ได้สอนนานแล้วท่านี้หรือว่ากักไว้
กางแขนข้างซ้ายของคนไข้ออกครับนวดบริเวณกล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านหน้านะครับ ใช้มือซ้ายสันมือตรงนิ้วก้อยนะครับ
เอียงให้สุดแล้วตึง ไม่เจ็บด้วยนะ ถ้าเกิดเป็นเวลาดี อ้าว
ก้าวขาซ้ายมาข้างหน้าย่อเข่าลงนะครับขาหลังเหยียดตรงนะครับขาขวา
ผมมัด
เสร็จแล้วท่าอะไรต่อนะอาจารย์เขย่า
หมุนโยก
เอาหมุน ยกน้ำนะ จับ ให้คนไข้จับแขนเราด้วยนะครับ
สลับขา
สลับขาขาขวานะครับมาอยู่ข้างหน้าขาซ้ายมาอยู่ข้างหลังนะครับ
นั่นใต้รักแร้เลยใต้รักแร้เอามือไปตั้งใต้รักแร้
ครับ
แขนเขา
เนี่ย
ต้องรีบเหนื่อยครับ ก็ไม่ได้นะความเร็ว ช้าหนอมแรง
เสร็จแล้วถีบครับถีบ ยกขาซ้ายขึ้นมานะครับเอาตรงสันเท้านะครับสันเท้า
แทงไปเลยไม่
ตะแคงเข้าไปฮะ
คนฝ่าเท้าใหญ่แทง
ใช้มือซ้ายจับที่ต้นแขนเขานะครับด้านในนะครับมือขวาก็จับข้างนอกครับยืดไม้สุดก่อนนะครับยืดไม้สุดแล้วก็บิด
สามรอบสามรอบ
สักสามรอบครับ
เอาตึงนะ ทีเล็ก ถ้าเกิดเราไม่ยืดถูกนะมันจะพอดีเลย
อันนี้ถ้าเกิดว่า คนที่แขนใหญ่ๆก็จะลำบากนิดนึงกำไม่ค่อยถนัดนะ <laughs>
ทดสอบ ข้อพับ อันนี้ elbow เช็คก่อน เช็คก่อนเช็คก่อน
มือขวานะครับ
จับ shake hand
shake hand นะครับมือซ้าย shake hand นะครับ มือขวาก็อยู่ใต้
กดจุดอันนี้จุดเจ็บ
กดจุดเจ็บก่อนโอเค จุดข้างศอกทั้งสองข้างครับด้านในด้านนอกใช้ นิ้วกลางกับนิ้วโป้งนะครับ เห็นไหมฮะมันจะเข้าพอดี เห็นไหมฮะใช้นิ้วกลางหรือนิ้วโป้งนะฮะ มันจะเข้าพอดี ถ้ากดโดนเนี่ยมันคนไข้จะรู้สึกว่ามันแบบ แป๊บๆขึ้นอะไร
นานนะครับจะไปกดนานชา
เสร็จแล้วก็เอามือวางไว้ที่ใต้ท้องแขนเขานะครับ เนี่ย พอเขาไม่เกร็งเราก็ต๊อกขึ้นมานิดนึงไม่ต้องแรงนะครับ ถ้า เขามีปัญหาเขาก็จะเข้ามันก็จะเข้าก๊อกเข้ามา เสร็จแล้วเราก็ อ๋อ เหมือนท่าบูโดเมื่อวานนะครับถอยมา กดข้อมือลง ดันขึ้น ไปข้างซ้ายไปข้างขวากดลงดันขึ้นไปซ้ายไปขวา3รอบฮะอีกรอบหนึ่ง กดลงดันขึ้น ไปซ้ายไปขวาแล้วหมุนหมุนหมุนกันนะครับ3รอบ ไปกลับ <coughs> แล้วก็เอามือประสานมือเขากับมือเรานะครับ ให้เขาดันมาหาเราเราก็ดันเข้าหาเขา อันนี้เราจะดันออกให้เขาดันเข้า อันนี้เราจะดันเข้าให้เขาดันออก
ไม่ต้องกลัวไม่มีทางหลุด
เราจะกดมือเขาลงให้เขางัดมือขึ้น ทำ3รอบนะครับ ดันขึ้นนะ
เนี่ยที่จริงอ่ะกดปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยก็ได้เนี่ย
ต้านแรงกันนะครับ
เห็นไหม เขาจะไปตามเราเองอ่ะถ้าเกิดคนมีอาการอ่ะไม่มีอาการ
เสร็จยังครับ เสร็จแล้วเราจะมา
แต่บางทีของไอ้นู้นมันทำให้
กระตุกแขนเขานะครับ
เห็นไหม
ให้เขาไม่เกร็งนะครับอย่าให้เขาเกร็งเนี่ยเราลองดูได้ครับโยกเข้าโยกออกครับถ้าเขาเกร็งเขาก็จะ แขนเขาตรงๆไปเลยนะฮะโยก พอเขาเผลอปุ๊บเราก็ มันก็จะ
คนนี้ครูเมื่อวานนะ
แป๊บๆขึ้นหัวนิดนึงนะฮะ
มีเมนเพราะนั้นเบาๆหน่อย
แล้วเราก็
เพราะมีเมนอย่าไป
กดไหล่เขานิดนึง
เยอะ
มันเหมือนไฟฟ้าวิ่งแป๊บๆ ดึงนิ้วครับดึงนิ้ว ก็ เวลาดึงนิ้วก็จะเอานิ้วโป้งไล่ตาม นิ้วไปด้วยก็ได้นะขยับตามข้อนิ้วไปนะฮะตรงข้อมือครับเนี่ยเราจะล็อกไว้อย่างนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วเราดึง
หนึ่งนิ้วพอแล้วครับเขาซ้อม
ก็ไล่ เราไล่นะไล่ เราจะดึงนิ้วนี้ก็ไล่ทีละนิ้ว ขยับนิ้วโป้งเราไปตามไปอย่างนี้
ไม่ต้องดังเสมอ
ข้างเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ดึงนะ กลับมาดึงเขาด้วย
จบแล้ว
คือ ต้องแก้ตัวนิดนึงเพราะว่า เวลาผมจัดเนี่ย ผมทำไปทีเดียวหมดเลย ผมไม่ได้มาแยกเนี้ยเพราะพอมาแยกปุ๊บผมลืม
อ๋อ หมอมืออาชีพหมอมือเบอร์ก็มาทีละขั้นไม่ได้หรอก เราจะไปปุ๊บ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 
อันนี้ก็มาทำ เข่าครับต้องเช็คแรงก่อนนะฮะ ยกขาขึ้นมา ขาตรงครับขาตรง ให้เขาต้านไว้ฮะเราก็กดลง ขึ้นครับกดลง โอเค แล้วเราก็มาดูอย่างที่พระอาจารย์ทำนะครับดูว่า เข่าเขาสามารถชิดหน้าอกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเข่าข้างไหน เทสดูครับ ท่านี้ ถ้าคนไข้ไม่มีปัญหาเรื่องเข่าจริงผมก็ไม่ทำให้นะเพราะมันเหนื่อยมาก <laughs> ยิ่งถ้าเจอไซส์ใหญ่ๆนี่อยากจะเล่นเวท <laughs> เหงื่อแตกท่านี้ <laughs> เราเอามือซ้ายจับที่ข้อเท้าเขานะครับมือขวาอยู่ที่เหนือ หัวเข่า